สวัสดีค่ะ วันนี้มีเพื่อนไปเก็บผักเสี้ยนค่ะ สนุกมากเลยค่ะ เก็บไปคุยไปทั้งสนุกทั้งเพลิน มาเก็บด้วยกันค่ะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชม และให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มัน
อ้าวเข้าป่า
จังสี่ละ
เข้าป่าไปไหนสาวๆ
มา เที่ยวป่า
เที่ยวป่า
จ้ะมาเที่ยวป่า
จุดมุ่งหมายคือ
ว่าจะมาหาผักเสี้ยน เสี้ยนนอร์เวย์ไปดอง สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็กินได้ด้วยนะ
นี่โอ้
เนี่ยป่าผักเสี้ยนนะ
มันไม่สวยนะเนี่ย เราจะได้ไปดองไหมเนี่ย
เนี่ยเมื่อก่อนนี้ป่าตัวนี้มันขึ้นเยอะเลย
แต่เรามาเก็บตอนนั้นไงพี่ เดี๋ยวค่อยดูไปข้างบนนู่นแต่ก่อนขึ้นไปข้างบนมันก็มี
เอาเก็บ ว้าว
เก็บไปดอง ดองนะคะผักเสี้ยนค่ะแต่มันไม่มีเยอะปีนี้ ปีนี้น้อย
โอ้ด้านหลังของจอยอ่ะเยอะแยะ
ไหน
แต่อันนี้มันขึ้นไว
โอ้ยแต่ก่อน
อันนี้มันขึ้น
มัน
มันเยอะ
แทนใช่ใช่อันนี้มันขึ้นแทนเนี่ย
ขึ้นไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่มันขึ้นไม่ไหว
อันนี้มันขึ้นแทนนะไอ้ผักเนี่ย
อันนี้ขึ้นแท่น
เมื่อก่อนนั้นมัน
เราขึ้นไปดูข้างบนกันไหมปะ เราลองมันมีหน่อใหญ่
เมื่อก่อนนั้น เมื่อก่อนนี่ป่าผักเสี้ยนล้วนๆเลยตรงเนี้ย
เนาะ มีแต่ผักเสี้ยนเต็มเลยหรือมันดับเพราะเรา
น้องจอยเขาล้าวเอานะเขาโอ้โห
หรือว่าสงสัยมันไม่ได้ออกดอกมันหมดแล้วเนาะไม่ต้องมี
ไม่หรอกไอ้เนี่ยผักไอ้นี่มันขึ้นแทน
ต้องเหลืออยู่มั่งแหละดอกมัน
มันหนา
หนูอะไรแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ
ถอนรากถอนโคนเห็นไหมเขาไม่ขึ้นให้กินเลยเห็นไหมน้องจอย อย่าไปถอนรากถอนโคนเขา
เขาบอกว่า กินแล้วถอนก็ได้อยู่เด้
ถอนรากถอนโคนเขาเลยไม่ขึ้นให้กินเลยเห็นไหม เก็บไป
มันขึ้นหาง
ขึ้นห่างๆ นี่
นี่โอ้ย
เอาอย่าถอนรากถอนโคนนะ
ไม่ถอนไม่ถอน ไม่ถอนแต่เจ็บเอาอ่อน
เพราะว่านี่อ่อนๆนั่นเลยนี่
ๆ พี่
นี่
เปีย
พี่ปิยะนี่
พี่ปิยะ
มา
มาเจ็บด้วยกัน
อ่อนๆเลยนี่
มาเจ็บอ่อนๆเลยนี่เร็ว เดี๋ยวพาเดินไปตรงนู้นอีกมันมีเยอะอยู่
ใช่ไหม
จ้ะ หนูก็ขึ้นมาตรงนี้
เนี่ยตอนนี้อ่อนอย่าไปถอนเขาเพราะว่า กลัวมันนั่นกลัวมัน ไม่ออกดอก นี่ยอดเล็กๆก็เอาเสียดายมัน ไหนๆก็มาละ
ใช่ เล็กก็เอา เอาไปดองกิน
ดองกิน
ใหม่ๆสดๆ อร่อย
อยากจะ เดี๋ยวทำให้พี่กินหน่อย
เข้ามาที่ร้าน
เอ๊ะ เมื่อคราวที่แล้วที่พี่ได้ไปเอาที่ร้านหรือเปล่า โอ้ย ขึ้นไม่ได้ มันลื่นลง
ขึ้นไม่ได้ แก่แล้วขึ้นไม่ได้
อายุมากแล้ว อย่าว่าแก่
ก็เจ็บ
อย่าว่าแก่ เรายังไม่แก่
โอ้ยตาย จะขึ้นได้ไหมแก โอ้ย
นี่ เนี่ย ยอดมัน
เอาไม่ถึง
เนี่ย โอ้ย นี่
เอาพี่เก็บเลย
โอ้ย โอ้โหย กรอบน่าดูเลยอ่ะ
เราต้องเดินไปข้างใน ไปริมน้ำมันมีเยอะ
ใช่ เก็บตัวนี้ก่อน
เก็บไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องรีบ
มันขึ้นห่างๆ เนาะ อ่ะ
ไปได้ไป
จ้ะ เก็บเลย เก็บเลย
งามค่ะ งามเลย
โอ้ย นี่งาม
เก็บเอาพี่
เออ
เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเลยเนาะ
จ้ะ โอ้โห อันนี้อ่อน
เนี่ย ดอง
โอ้ สุดยอด อ่อนมากเลย
แซ่บ
อ่อน อ่อนเป็นตาแซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี แซ่บ
โอ้ย เก็บได้ลึกเลยนะ
พี่
เก็บได้ลึกนะมัน
พี่ดองพี่เก็บไว้ตอนหน้าหนาว พี่ก็เอาไปวัดเรื่อย
เอาใส่ช่องฟรีซไว้พี่
เออ
เออ เก็บไว้ให้หมด เสียดายมันเนี่ยพี่ อีกยอดหนึ่งเอาดิ
ไหน
นั่นไง
อ๋อ
เสียดายมัน
เก็บบ่ บ่เก็บบ่ เป็นคนถ่ายใช่ไหม มาเด้อ ผู้ใดอยากได้สิส่งไปให้
เอา
เสียงบัด
ลงไปข้างล่างก็มี นั่นน่ะ นั่นอยู่ตรงป่าอ่อนๆ มันจะมีห่างที่มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อน
เนาะ มันไม่มีโอกาสออกดอกหรือเปล่า
ใช่
มันถึงได้ห่าง
คนเก็บหมดไง
คนเก็บเยอะ
คนเก็บเยอะ นี่ค่อย โอ้ย แต่ก่อนมาใหม่ๆ พี่จำได้ไหม
โอ๊ย โอ๊ย ตำแยมันตอดมือ
เออ ตอดจริงๆ พี่
อุ้ย
เจ็บนะ
เจ็บสิ เจ็บแสบ
ตำแยมันตอด พวกฝรั่งเขาก็หัวหนูว่า เธอนี่หากินหญ้า กินผักกินหญ้าเนาะ
ไม่กินหรอก ฝรั่งเขาไม่กินหรอก
เขายิ่งว่าหนูกินหญ้าอยู่ ดองไว้กินก่อน กว่าจะได้กลับไปอยู่ไทยเดือนตุลาเนี่ย
ใช่ ได้เก็บเห็ดหลายรอบอยู่นะ กว่าจะได้ไปไทยอ่ะ
แกงเห็ดกินเนาะ
เออ
นึ่งใส่ปลาเนาะ
ใช่
แล้วหมักปลาดีๆ
ว้าย ตำแย โดนมือแล้วมันแสบ หอมพี่ เออ มันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ป่าไหน ไปยังไม่ถึง นั่งแหมะตรงเนี้ย <laughs> เนี่ยให้มันออกดอกหน่อย เพราะว่ามันเป็นพืชที่เกิดปีเดียวแล้วตาย มันขึ้นจากเมล็ด มันไม่เหมือนผักอื่น ยุบหมด
มันไม่ได้เยอะนะ
ใช่ มันเหี่ยว